คอแห้งแล้วล่ะนะคะ พี่น้อง อัดสี่คลิปแล้วนะ อัดสี่คลิปแล้ว ไปไปหา <laughs> พี่จะให้คอนเทนต์หนึ่งนะคะ เราอย่าตัดสินแต่อย่าตัดสินคนอื่นค่ะ ว่าคนนั้นคนนี้เขาเป็นคนดีหรือไม่ดี จริงๆแล้วมนุษย์นะคะทุกคนผ่านการเป็นคนไม่ดีมาก่อนจริงไหมคะ แต่บางคนก็เป็นคนดีมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อย่างเราก็ไม่ใช่คนดีหรอกค่ะนะ <laughs> เคยเป็นไหมนะ เราเดี๋ยวหาแสงหามุม เรายังไม่รู้จักเขามากพอเลย เราไปตัดสินเขาแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนไม่เก่ง เขาเป็นคนที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอก อ่ะ หรือแม้กระทั่งบ้านเขามีฐานะที่ยากจน เขาคงรวยไม่ได้หรอก เพื่อนๆอย่าไปตัดสินคนแบบนี้ค่ะ นะ ในยุคปัจจุบันเนี้ย มันมีเครื่องมือที่สามารถทำให้คนธรรมดาอย่างเราเนี่ย หรือพ่อแม่เราไม่ได้ร่ำรวยเนี่ย สามารถทำให้เรารวยได้ ถ้าเรามีความคิดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เปลี่ยนที่ความคิดนะคะ ตอนที่พี่มาขายของออนไลน์นะคะ เจ้าของแบรนด์เขาก็สอนเรานะคะ ให้เราคิดบวกแล้วก็ลงมือทำผลสุดท้ายคิดบวกตามเขา ก็ขายดีขายปังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะนะคะ เราอย่าไปตัดสินใครอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นพินิจสมัยก่อนที่ยังไม่ได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล พี่ก็จะตัดสินใจตัดสินคนแบบนั้นเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเราก็เป็นคนที่ขี้โกรธขี้โมโหขี้แค้นมาก่อนนะคะ ทุกคนให้อภัยคนก็ไม่เป็นโกรธใครโกรธตัวเองโกรธแม่งไปสิบชาติ ยังไม่รู้จักการให้อภัยเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองให้อภัยดูนะ พูดคำว่าให้อภัยค่ะ ให้อภัยเถอะนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ ทุกคนนะ แล้วต่อมาค่ะ ให้เราเปลี่ยนที่ความคิดของเราค่ะ แล้วก็ใส่โปรแกรมความคิดตัวเองไปว่าฉันทำได้ ฉันสวยและรวยมาก ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันมีสมองเงินล้าน เงินแสนเงินล้านฉันหาได้ มีคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้นะ พ่อแม่ฉันจนไม่ใช่ว่าฉันจะรวยไม่ได้ ฉันรวยได้ ท่องคำนี้เข้าไว้ ฉันจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนรวยให้ได้ สมองของฉัน ฉันมีความรู้มากพอที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้ ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะคะ จากที่เราบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเรามองเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ยไม่มีใครสักคนเลย แต่เราบอกจักรวาลไปว่า ขอให้ลูกค้ามาหาหนูเยอะๆได้ไหม หนูเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย ฉันเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย จักรวาลจะส่งผู้คนมากมายเข้ามาเจอฉัน ไม่ว่าฉันจะอยู่ช่องทางไหน ฉันขายอะไรอยู่ตรงไหน เขาจะเข้ามาหาฉันนะ แม้กระทั่งที่สวดคาถาเงินล้านใช่ไหม ทุกคนเขาเข้ามาหาพี่ทุกคนเลยค่ะ นะ อ่ะ ให้เราสั่งจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่ พูดกับตัวเองใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีแบบที่แม่งคนอื่นมันตกใจกับนิสัยเราเปลี่ยนไปเลยค่ะนะคะ แต่งหน้าค่ะ ภายนอกให้สวยขึ้น ไม่ได้สวยเพื่อใครเลยค่ะเพื่อนๆ สวยเพื่อตัวเราเอง ให้เรารู้สึกสดชื่นทุกครั้งที่ออกหน้ากล้องค่ะ ทุกครั้งที่เราออกมาทำคลิปค่ะนะคะ พี่รู้ว่าทุกคนที่ติดตามบางคนก็ทำ YouTube อยู่นะคะ พี่ก็ไม่ได้ดีกว่าใครหรอกทุกคน แต่พี่จะทำให้ดีที่สุด พี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำ YouTube อยู่ แล้วก็ตั้งใจทำ ทุกวันทุกวัน เชื่อไหมครูบาอาจารย์ของเราบอกว่าทำแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอ เราไม่เอา เราอยากประสบความสำเร็จไวๆในการทำ YouTube เราขยันทำแม้กระทั่งแบ่งเวลาทำแบ่งเวลาทำ เราก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ย จันจะโกรธไม่ได้จะแค้นไม่ได้จะโมโหไม่ได้จะนิสัยไม่ดีไม่ได้แล้วนะเพราะเธอทำ YouTube เธอ YouTube อยู่ เธอตรงนี้นิสัยดีให้ได้นะแล้วใครจะนินทาก็ช่างแม่งช่างมันนะคะไม่ต้องไปพูดถึงมัน ไม่ต้องไปสนใจ แล้วบอกตัวเองว่าเฮ้ยแม่งตบปากตัวเองว่า ทำไมวะเรียนรู้กฎแรงดูดทำไมยังพูดลบทำไมต้องคิดลบอยู่วะอ่ะบอกตัวเองว่าเฮ้ย วันนี้สิ่งที่มึงเป็นอยู่หรือแม้กระทั่งสุขภาพของเราเนี่ยค่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็หายไป ถ้าวันนี้สุขภาพจิตเราดีถ้าวันนี้ความคิดเราดีสุขภาพจิตเราดีค่ะเพื่อนๆแม้ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรค่ะร่างกายเราจะแข็งแรงค่ะเพื่อนๆลองค่ะวันนี้เพื่อนๆนะคะตอนที่ผ่านการเป็นรองช้ำค่ะเชื่อไหมว่า พี่ทรมานแค่ไหนเดินไม่ได้เดินเดินได้แต่ออกมาขายสังขยาข้างในมันปวดมันเจ็บไปหมดเลยแต่เรายังมีกำลังใจว่าเฮ้ยแม่ง จิตหนึ่งมันก็ท้อว่าแม่งกูจะตายหรือเปล่าวะจิตหนึ่งมันก็บอกว่ามันคงไม่ตายง่ายหรอกเว้ยเดี๋ยวมันก็หายกินยาอยู่ผลสุดท้ายมันก็หายแต่มันก็มีอาการอีกนะคะเพื่อนๆพี่ก็เลยว่าครั้งนี้เราต้องเก็บตังค์แล้วเราต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์เราจริงๆในเรื่องของการบำรุงสมองในเรื่องของการบำรุงกระดูกมาแล้วเพราะคุณเคยเป็นไหมคะพี่ที่มีความกังวลแล้วแบบว่านอนไม่หลับค่ะนะ เราจะเก็บเงินไว้แต่เรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้ออะไรแต่เราจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า มันตอบโจทย์เราจริงๆที่แบบว่าผ่อนคลายให้เรานอนหลับแล้วทำให้เราผอมทำแล้วให้เราหายจากอาการเส้นประสาทอักเสบเนี่ยหายขาดไปได้จริงๆอ่ะนะคะ วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะเนี่ยว่าจะทุกคนไปดูตลาดนัดอัดคลิปพาดูตลาดนัด <laughs> พาดูตลาดนัดแถวพินิจอยู่นะคะทุกคน ให้เรานะ ชื่นชมตัวเองไว้ชื่นชมตัวเองเยอะๆในที่สุดนะคะเฮ้ยบางทีเราก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเสิร์ฟทุกคนนะ คิดหาคอนเทนต์อยู่เนี่ยนะ บางคนอาจจะมีอยากได้เรื่องความรักของไม่ เฮ้ยนะ จริงๆอยากจะมาทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง ผู้หญิงชอบอกหักอะไรประมาณนี้ <laughs> เออเอาเรื่องเงินไว้ก่อนนะคะทุกคนนะคิดบวกเข้าไว้ก่อนขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินหาง่ายและได้มาบ่อย ท่องคาถาเงินล้านสัมปติสามีนะศักสิโมพมมาจะมหาเทวาสเทยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญญูก็บางทีเวลาแบบโอ้นะหนูคิดฟุ้งซ่านอีกแล้วหนูขอโทษนะหลวงตาหนูจะตั้งใจสวดมนต์ก็บอกนะเออนะ เดี๋ยวจะมาให้เคล็ดลับนี้ค่ะนะ